สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง กรองแห้งในรุ่น M Series ใหม่ของ kubota นะครับ ทำการ เปิดกาดเปิดฝากระโปรง เพื่อที่จะ มาดูกรองอากาศแบบ Power Core กันนะครับกรองอากาศ แทรกเตอร์ M 7508 8808 และ 9808 นั้นเป็นกรองแบบแห้ง ที่เรียกว่ากรอง Power Core นะครับ ตัว กาดรุ่นนี้สามารถเปิดข้างเดียวได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งหมด จะเปิดยกขึ้นเลยหรือเปิดแบบ ตะแคงข้างแบบนี้ก็ได้ก็สามารถที่จะเข้ามา ตรวจเช็ค กรองได้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาเปิดกรองได้ แต่ว่า ถ้าเป็นการ เกะกะนะครับเราก็ยกออกไปเลยแบบนี้ ก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกสบายแล้วก็โล่งขึ้นนะครับ เรามาทำความรู้จักตัวกรองอากาศ2ชั้นแบบ Power Core ในรุ่น M Series ใหม่ของ kubota กันนะครับ กรองช่องทางลมที่จะเข้าก็จะมี 2 ช่องทางนะครับช่องทางแรกเลยเป็นหลักเลยก็คือจะมี ตัว ช่องรูนะครับที่ให้อากาศเข้าไปนะครับอันนี้เป็นหลัก รองลงมาก็เป็นตัวงวงช้างตัวนี้นะครับ ที่จะเอาอากาศ เข้าไปส่วนหนึ่งเป็นตัวช่วยนะครับทางช่างแจ้งว่าไม่ได้เป็นอากาศหลักนะครับ พอเข้าไปนะครับ เรามาดูด้าน ในไส้กรองกันนะครับวิธีเปิดก็ง่ายๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ เมื่ออากาศเข้ามานะครับในนี้ก็จะมี ช่อง หรือรูที่อากาศเข้ามาผ่านตัวกรองเข้าไปนะครับ กรอง Power Core ตัวนี้นะครับไส้กรองจะเปลี่ยนทุก 1,000 ชั่วโมงแล้วก็จะเป่าทุก100 ชั่วโมงกรณีที่ ฝุ่นเยอะ กรองมีฝุ่นเยอะก็จะมีการแจ้งเตือนก่อนกำหนดนะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่ ด้านนี้ วิธีถอดเราก็กดลงมานะครับแล้วดึงออกมานะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแผงคล้ายๆรังผึ้งแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง ก็จะมี เหมือนจระบีนะครับ เพื่อช่วยให้เวลาถอดใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นกรอง ลูกใหญ่ชั้นที่1นะครับ มันจะมีกรอง2ชั้น แล้วก็มีชั้นในนะครับ นี่ครับใช้มือดึงออกมา นี่ครับ กรอง PowerCore รุ่นใหม่สำหรับแทรกเตอร์ kubota ตัวนี้ ครับ ผมได้ศึกษาข้อมูล ซึ่งหาใน YouTube จาก search หาใน YouTube นะครับจากช่องทางต่างๆเนี่ยก็ไม่เจอนะครับ มาเจออยู่ในช่องทางของ Facebook เป็นวิดีโอที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับซึ่ง ก็ไม่สามารถแปลได้ 100% นะครับ แต่จากที่ดูก็คือการทำความสะอาดของกรอง PowerCore นั้นนะครับนอกจากเราเป่าทุก100ชั่วโมงแล้วนะครับเราสามารถเอาผ้าชุบน้ำนะครับเช็ดทำความสะอาด ในช่อง เหล่านี้ได้นะครับ กรองอากาศปกติในแทรกเตอร์ที่เป็นกรองกลมๆมีกรองตัวนอกตัวในนะครับ มันจะมีเหมือนเขาเรียกศัพท์บ้านๆเขาเรียกปากเป็ดเนาะเวลามีฝุ่นมีอะไรเนี่ยเวลาบีบเนี่ยฝุ่นมันจะออกแต่ตัวกรอง PowerCore นี้ในช่องลมที่เข้าไป ในนี้นะครับ ก่อนที่อากาศจะออกมาเข้าสู่ชั้นกรองเนี่ย ในนี้มันจะมีร่องครับเป็นร่องเหมือนกับว่าเวลาอากาศเข้าไปอากาศก็จะหมุนวนทำให้ ฝุ่นนะครับ ตกลงไปในนี้ แล้วอากาศบางส่วนก็จะเข้ามาผ่านกรอง ชั้นที่1ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาผ่านกรองชั้นที่2ด้านในนี้ทำให้อากาศที่ผ่านเข้าไปในห้องเผาไหม้นั้นได้ เป็นอากาศที่สะอาดมากขึ้นนะครับทำให้ กำลังแรงม้าของรถนะครับ ไม่ตก แล้วก็ ระยะ ใช้งานการของเครื่องยนต์ยาวนานขึ้นอันนี้คือประโยชน์ของกรองตัวใหม่นะครับ ในส่วนของ กรองแบบเก่า นะครับ มันก็ยังเป็นกรองแบบน้ำมันนะครับ มันมีจุดเด่นก็คือมันอาจจะ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย นะครับอาจจะเปลี่ยนน้ำมันทุก 1,000 ไม่มีค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าใช้จ่ายแค่ค่าน้ำมันที่ต้องใส่เข้าไปใช่ไหมครับ แต่ความสะอาดเมื่อเทียบกับกรอง PowerCore แล้วตัวนี้สะอาดกว่านะครับ สะอาดกว่าแล้วก็ อายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ยาวนานขึ้น อันนี้เป็นจุดเด่นของกรองแบบ PowerCore ในรถแทรกเตอร์ M Series ตัวใหม่นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ใส่ไม่ได้ เป็นอะไร อ๋อ จบ